โอเค วันนี้เรามาเริ่มคลิปด้วยการเล่นเกม Roblox เหมือนเดิมตามเช่นเคย วันนี้เราจะมาหาเล่นเกมซอมบี้อันเก่า เอ๊ะ โอเค งั้นวันนี้เรามาเล่นแมปจักรยานกัน บอกเลยว่าเซียนอะ ไปเริ่มแมปเลย เดี๋ยวกล้องเนี่ยเป็นไรเนี่ย โอเค ดีละ ไป จริงๆก็ไม่ได้เล่นวันที่1นะ แต่ก็เล่นนานแล้วแหละ โอ้ไม่เวลาจะหมด เชิบ จับ ทำไมเวลามันคูณ2อะ
ไม่รู้
เวลามันคูณ2หรือตัวเราคูณ2จบไม่ต้องเล่น มันก็พอดีแล้ว เอ้ยไปทางไหนอ่ะ เงี้ยนก็มาดิ มาดิ พี่น้อง เอ้ยไม่ได้พูดเลย ตกเลยเนี่ย โอ้ ยากจริง ใครบอก เอ้ยนิดเดียวอะไรวะ
อะไรอีก
อีกนิดเดียวก็จะถึงแล้ว นี่ไงไป checkpoint ละ
อะไรอีกวะเพื่อน
งั้นโอ้ย ไม่ได้แง้นอีกแล้ว
นั่นอะไร
งั้นครั้งนี้ก็ไปแบบธรรมดา ไปแบบธรรมดาบ้าอะไรล่ะงั้นไปเลยดิ งั้นขึ้นบนฟ้า คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเล่น Roblox ทั่วไป แต่มีสักวันน่าจะได้เล่น Free Fire อ่ะ เฮ้ย หมด คลิปนี้นานนิดนึง เพราะเล่นหลายตา งั้นวีเอ้ย อี โอ้ย เฮ้ย yes เฮ้ย เข้ามาดิ เอามาดิ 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 พูดอะไรก็ไม่รู้ งั้นก็ไปต่อ จบ ไม่ต้องพูดมาก แต่จะตกแล้วเนี่ย ว่าไงเพื่อนมาด้วยกันเลยนะ งั้นเราก็ซิ่งไปเลย งั้นแต่สุดท้ายเราก็ไม่ได้ซิ่งกับเขา เพราะเขาไปก่อน <laughs> งั้น เอ้ย พลาดเลย เอาใหม่ เอ้ย ของขวัญ ไปรับแป๊บ บางทีสมองเราจะบอกว่าจะไปรับทำไม เล่นให้เสร็จก่อน ก็ประมาณนั้นอะ นั่นไงมัน
เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอยู่เหรอ
เอ้ยอัดคลิปอยู่อย่าเพิ่งพูดโอเคไหมกำลังอัดคลิปให้มันดีๆเนี่ยผู้ชมจะได้เยอะ แล้วพวกเราจะได้โล่ทองกัน โอเคตะกี้ก็ไม่ได้คุยกับใครนะแค่คุยกับเพื่อนร่วมทีมใช่ไหมเพื่อน
ใช่
ไหนบอกชื่อดิ
หมูทอด
เอาดีๆ
หมูกา
เออใช่ใช่ใช่บอกฉันด้วย
ต้องซับหรา
อ๋ออะไร
เอา2,500
เออใช่เนี่ยแหละทีมงานพวกเรา ตอนนี้ก็ เจ้าของคลิป Kaprao อยู่ป.2 ครับ ปีหน้าขึ้นป.3 ใช่ไหมเพื่อน
ใช่
เดี๋ยวถ้าเราขึ้นป.4 ตัวเองจะได้อยู่ป.1 นะพวกเราจะไม่ได้เจอกันอีกตั้งนาน โอเคอย่าเพิ่งโม้เรื่องนั้น ขึ้นไปไม่ได้หรอ ไอ้เจ้าของเกมเนาะ แต่ทำไมเกมมันเป็นดีน้ำมันอะ
ไม่รู้
ไอ้ เฮ้ย ตอนนี้ใกล้ถึงแล้ว
เร็วๆเลยนะเพื่อน
โอเค
super speed เลย
นี่แหละผู้ช่วยกระตุ้นให้เราพูด งั้นโอ้ย มันจะให้ผ่านไหมเนี่ยวันนี้
ไม่แน่ใจ
เดี๋ยวส่วนใหญ่อ่ะเดี๋ยวจะมาเล่น ส่วนใหญ่จะมาลงคลิปแถวแถวตอน วันหยุดเพราะว่า เดี๋ยวเนี้ย เพิ่งลงคลิป เดี๋ยวเพิ่งลงคลิปมันจะไม่ค่อยมีคนดู หมดสิจ้า
เมื่อเสร็จยังเหรอเราจะมาเล่นแต่ที่เวิลด์ด้วยกันนะ
โอเคโอเค งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวไปอัดคลิปเล่นแดนดี้โวกัน เดี๋ยวเพื่อนร่วมห้องที่มาดูคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามด้วย จะได้ เดี๋ยวถ้ากดติดตามก็ ดีมากเลยเพราะว่าเดี๋ยวอยากได้โล่เพชรโล่ทองมากเดี๋ยวนี้ เพิ่งลงคลิปใหม่ ยูทูบเบอร์คนใหม่ด้วย ไปเอาภาพลิขสิทธิ์มาได้ไงเนี่ย ก็ งั้นเดี๋ยววันหยุดสุดสัปดาห์นี้ไปไลฟ์สดนะ ก็ไปไลฟ์สดบาบาบาเรื่องอะไรก็ไม่รู้ งั้นเดี๋ยวไปไลฟ์สดเล่น Dandy World เดี๋ยวใครอยากเล่นด้วยก็ จอยตามเข้ามาเลย ตอน เที่ยงเที่ยงอะ จอยตามเข้ามาเลย กินข้าวเสร็จด้วยนะ เดี๋ยวจะเล่นกันไปยาวหลายๆตาเลยโอเคไหมคนที่อยากเล่นไลฟ์สด Dandy World ด้วย ก็เพื่อนร่วมห้องที่ อยาก add เพื่อนเนี่ย ก็นี่ดูชื่อได้เลย ใครอยาก add เพื่อนจะมันนี้ไว้ โอเคไป งั้น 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 yes ผ่านแล้วโอ้ย จะงั้นแต่ก็ตกขาวตาย ไม่รู้ไปเอามุกนี้มาจากไหนมันดูไม่เข้าเลยอะ เพื่อรวมห้องที่มาดูคลิปนี้ฝากกดติดตามด้วย พูดซ้ำกี่รอบแล้วเนี่ย เฮ้ยพี่นามิสึเหรอไม่ใช่ พี่นามิสึเขาจะไม่เล่นแบบนี้ทำไมเนี่ย ตายไปกี่ซ้ำกี่รอบแล้วเนี่ย นั่นไงมาแล้วความหวังใกล้ถึงแล้วอาฮือ แต่ก็เป็นได้แค่หิน ถึงเราจะไปไกลแค่ไหนเราก็เป็นได้แค่หิน ไม่รู้ไปเอามาจากไหน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอ้า มาแล้วมาแล้วเวลาใกล้หมดแล้วเนี่ย ไม่รู้มันเป็นความเร็วของรถหรือว่ามันเป็นความเร็วของเวลาอ้านั่นไง ช่องนี้ไม่มีร้านนะมีอุปกรณ์ช็อปก็ไป ซื้อร้านอื่นแทนโอเคไหม ร้านนี้ไม่รองรับ จริงๆก็ไม่มีร้านนั่นแหละ แต่พูดว่าร้านไม่รองรับได้ไงเนี่ย What the fuck?
โอ้ยเพื่อน ใครก็ได้ช่วยด้วย อ้าย เอาใครขอไปปิดประตูแป๊บนึงนะ มันคงไม่ทันแล้วอะ อะไรเนี่ย อือ อาฮือตายตั้งแต่ต้นเกมเลยนะเราอะ เออ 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 ไม่รู้จะตะโกนทำไมอะ ใครที่กำลังเล่นเซิร์ฟเดียวกันอยู่ ยูทูบเบอร์คนไหนที่กำลังเล่นเซิร์ฟเดียวกันอยู่ก็ add มาด้วยนะ มีแค่วันเดียวเองอะ วันนี้ต้องไปฟาร์มแล้ว โฮ้ย ไอเบคอนนี่ก็เล่นเก่งเนาะ เพิ่งหัดเป็นยูทูบเบอร์มันก็ ประมาณนี้แหละ คลิปนี้จะยาวหน่อยนึงนะ งั้นโอ้ย จะปวดหัวกับเกมอีกเนาะ เปิดแอร์เย็นฉ่ำเล่นเกมในห้องสตรีมเมอร์ที่จริงมันก็เป็นห้องนอนธรรมดานั่นแหละแต่ไม่ได้ใช้เอามันเป็นห้องสตรีมเมอร์แทน ก็เอาดีๆก็เรียกคร่าวๆว่าห้องนอน จริงๆก็เรียกว่าห้องกลางไม่ก็ห้องยูทูบเบอร์นี่แหละ ประมาณที่เรียกคร่าวๆกัน3คนที่บ้านพ่อน้องอะไรว่าไป ไม่รู้เพลงมันขึ้นมาได้ไง ขึ้นมาแก้เบื่อเราเหรอ เดี๋ยวช่องนี้จะไม่ค่อยดังเท่าไหร่ แต่ถ้า โอ้ย ขอหยุดพูดแป๊บนึงนะ ไม่ปาก โอ้ บอกว่าหยุดพูดแต่สุดท้ายก็ไม่หยุดพูดว่า the hell hell แต่ถ้ามีเสียงคนอื่นเข้ามาเนี่ยก็ ไม่เป็นไรนะ เงี้ย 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 ลงเหว ขึ้นสะพาน ขึ้นสะพานไปก็ตกสะพานจ้าไม่เล่นแล้วเว้ย โอเคก็ขอจบคลิปเพียงตกเก้าอี้ โอเคก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แหละบ๊ายบาย